สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวจะพามาดู Flutter Grid View กันดูนะครับว่า Grid View เนี่ยจะสามารถแสดงผลรายละเอียดของการ์ดต่างๆ แล้วก็ของข้อมูลต่างๆ ได้ยังไงบ้างนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ลองทำเล่นๆดูนะครับ ก็จะเป็นการแสดง Grid View แล้วก็อารมณ์เหมือนกับเป็นสินค้านะครับ เป็นชื่อสินค้า มีราคาแล้วก็มีปุ่มเพิ่มตะกร้านะครับ ซึ่งอันนี้ก็เมื่อกดแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นรายละเอียดของชื่อสินค้าเนี่ยลงตะกร้านะครับ จะเป็นตรง scaffold message นะครับ เป็น snack bar เนี่ยแสดงขึ้นมานะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะมาตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปเกริ่นดูตั้งแต่ ข้อมูลชุดแรกนะครับ ว่ามันจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับอ่ะก็เดี๋ยวไปดูกันเลย นะครับ สวัสดีครับ ก็เริ่มแรกสุดนะครับ ก็เดี๋ยวผมปรับครบมาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เราจะใช้เป็น คลาสของ Grid View Example นะครับ แล้วก็มีการ generate ข้อมูลขึ้นมา สิบเอ่อยี่สิบ ชุดนะครับ โดยที่ให้มันรันตาม index ไปนะครับ ก็คือตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สิบเก้า นะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบ ตัว เก็บอยู่ใน item นะครับ แล้วก็มาแสดงใน Grid View Builder นะครับ ซึ่งก็จะมีการแสดงข้อมูลตามนี้แล้วนะครับ อ่าแล้วลองกด R ดูหรือกด reload พอกด reload แล้วปุ๊บ ก็สังเกตได้ว่าตรงนี้มันก็สามารถแสดง Grid View ได้ตามนี้แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็แสดงออกมาเป็นการ์ดนะครับ อยู่ในการ์ด มี เอ่อ color เป็นเป็น blue blue asset นะครับ มันก็จะมี รายละเอียดเป็นสีฟ้าตามนี้สวยงามนะครับ แล้วก็ภายใน ภายในตรงการ์ดเนี่ยก็จะมี child นะครับ มี center แล้วก็ใส่ text เข้าไป ใส่ item index เข้าไป index ก็คือจะเป็นลำดับของตัว item นะครับ ซึ่งก็จะเป็น ศูนย์ ถึง สิบเก้า นะครับ ก็คือจะเป็น ยี่สิบ ตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแรกนะครับที่ทำให้ดู เราสามารถปรับตรง grid view ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของจำนวนเราสามารถปรับเป็น สาม ก็ได้ ถ้าปรับเป็น สาม มันก็จะมี สาม แถวเห็นไหมครับ อ่าแต่ว่า ถ้าเกิดปรับเป็นตรงนี้ก็จะช่องช่องว่างก็จะถูกอัพถูกเพิ่มขึ้นนะครับ อ่าช่องช่องว่างตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเกิดปรับตรงนี้นะครับ ช่องว่างด้านล่างก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้น อ่า แล้วก็ถ้าปรับตรงนี้นะครับ มันก็จะสูงขึ้นนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเราปรับเป็น เราต้องปรับให้ต่ำลงนะครับ สมมติว่าถ้าเกิดปรับเป็น ศูนย์จุดแปด นะครับ กด R ปุ๊บ มันก็จะสูงขึ้นเห็นไหมครับ มันจะยาวขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเกิดเราปรับให้มากขึ้นเป็น สัก หนึ่งจุดห้า นะครับ กด R ดู พอเรากด R ปุ๊บ ก็จะมันก็จะสั้นลงเห็นไหมครับ อ่า ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเราปรับเป็น หนึ่ง มันก็จะมีอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า โอเค อันนี้ก็จะเป็นอันแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะฮะ โอเค ต่อมานะครับ ผมก็ต้องการจะให้แสดงเป็นรูปภาพนะครับ ผมก็วางนี้ใหม่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตรงส่วนของ list string นะครับ ที่มีรูปภาพอยู่ทั้งหมด หก รูปนะครับ จากนั้นนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตตรงนี้นะครับ เราก็อัปเดตข้อมูลตรงนี้นะครับ Grid View Builder นะครับ ข้อมูลหลักๆของตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเหมือนเดิมนะครับ จะต่างกันแค่ตรงนี้ให้มันยาวขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะเป็นรูปภาพ แล้วก็เปลี่ยนจาก card เนี่ยเป็นเป็นอันนี้นะครับ อ่า มันก็จะทำให้มันมีขอบโค้งๆ แล้วก็ภายใน child เนี่ยก็จะมี item network แล้วก็ใส่ตาม ยู อาร์ แอล ที่ประกาศอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ใส่เป็น Flexbox cover นะครับ เพื่อให้รูปภาพมันซูมเข้าไปนิดนึงนะครับ เราลองกด R ดู พอกด R แล้วปุ๊บ ก็สังเกตได้ว่าตัวของรายละเอียดนะครับ มันก็จะอัปเดตมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะสวยงามเลยเห็นไหมครับ ก็จะเป็นรูปภาพแบบเป็นเป็นเหมือนเป็นการ์ดนะครับ เป็นการ์ดโค้งๆอ่าตรงขอบก็จะดูดูเป็นโค้งๆแบบนี้นะครับ สวยงาม ตรงนี้เราก็สามารถใส่รูปเพิ่มได้นะครับ อ่าเราก็จะใส่เป็น ใส่สัก สิบ รูปก็ได้ แล้วเราก็ random เป็น เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ แบบนี้ กด R พอกด R ปุ๊บ มันก็จะเจนออกมาเพิ่มอีกนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยก็คือ สิบ รูปนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพอย่างเดียวนะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ ก็ผมต้องการจะเพิ่มตรง Data นะครับ Embed Data เพิ่มให้มันเป็นรูปภาพกับเพิ่มให้เป็นให้มันเป็น name นะครับ ก็คือจะเป็นรูปภาพอยู่ด้านบน แล้วก็รูปภาพอยู่ด้านบน อ่ะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเป็นข้อความนะครับ หรือเป็นชื่อสินค้าอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ใส่แบบนี้นะครับ จากนั้นปุ๊บก็ให้เรามาปรับตรงนี้นิดนึงนะครับ เนื่องเนื่องจากว่าตรงนี้ข้อมูลมันเปลี่ยนนะครับ มันเปลี่ยนชื่อตัวแปรเนาะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เป็นการ์ดเข้าไปนะครับ ตรงนี้อัปเดตไปก็จะเป็นการ์ดนะครับ แล้วก็ภายในการ์ดก็จะมีคอลัมน์นะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นรูปภาพ ด้านล่างก็จะเป็นตรงส่วนของ name นะครับ เราลองกด R ดู พอเรากด R ปุ๊บ ก็สังเกตได้ว่าตอนนี้การ์ดของเราก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็คือจะมีรูปภาพด้านบน มีชื่อด้านล่างนะครับ แล้วก็แสดงข้อมูลตามนี้นะครับผม อ่า ประมาณนี้ ก็ดูสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็คือปรับข้อความให้อยู่ตรงกลางนะครับ อ่า เดี๋ยวปรับตรงนี้ก่อน Always top โอเค อ่า แล้วก็รูปภาพก็จะเป็น Fit Cover นะครับ เพื่อให้รูปภาพมันซูมออกมานิดนึงนะครับ อาจจะก็จะดูสวยงามขึ้น ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ ต่อมานะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดตตรงนี้นิดนึงนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันสามารถแสดงรูปกับตรงชื่อได้ละ เราต้องการจะให้มันแสดงเป็นราคาด้วยนะครับ ก็จะเป็น รูปภาพมีมี photo นะครับ มีรูปภาพมีชื่อแล้วก็มีราคาใส่เข้าไปด้วยนะครับอ่าเพื่อให้มันดูเป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนกับหน้าตะกร้ามากขึ้นนะครับ หน้าหน้าเลือกช้อปปิ้งสินค้านะครับอ่าก็จะมีข้อมูลประมาณนี้ นะครับ โอเคแต่ลงมานิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็ปรับให้มันเป็น ศูนย์จุดหกห้า นะครับ ประมาณนี้ ขึ้นไปข้างบนนะครับ เราก็ copy สักครู่นะฮะอ่าอันนี้เอาลงมานิดนึงก็ได้ เรา copy ตรง product เข้าไปนะครับ แล้วเราก็มาวางตรงนี้ โอเค เพราะเราต้องการจะอ้างอิง item count จาก product แล้วก็นับจำนวนทั้งหมดนะครับ จากนั้นนะครับตรง return นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตลบออกไปก่อนนะครับ ลบออกไป ลบแล้วปุ๊บเราก็วางใหม่นะครับ วางใหม่เป็น product card นะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลของ product index ไปนะครับ โดยที่ตรงนี้มันก็จะ error นะครับ ให้เรากดสร้าง class ขึ้นมาใหม่นะครับ สร้าง class ปุ๊บ มันก็จะเป็น class ตามนี้ แต่ว่า data มันยังไม่มานะครับอ่ะ ก็ product card นะครับ ให้เราวางแบบนี้ไปเลยนะครับ ให้เรา extend stateless widget เข้าไปนะครับ จากนั้นก็ให้ทำการวางตรงส่วนของ product นะครับ โดยที่ product เนี่ยมันจะเป็น map string dynamic นะครับ แบบนี้จะเป็น map object นะครับ เราก็ประกาศตรงนี้เข้าไปเพื่อทำการนำข้อมูลของ product เนี่ยเอาข้ามไปยังที่ class นี้นะครับ จากนั้น class เนี่ยมันก็ยังมี error นะครับ ก็ให้เราเมาส์ไปชี้ แล้วก็ create one missing override นะครับ มันก็จะเป็นการสร้าง widget ขึ้นมานั่นเอง เราก็ลบตรงนี้ไปก่อนนะครับ เพราะเราต้องการจะสร้าง widget จากนั้นส่วนสุดท้ายนะครับ เราก็ให้ให้เราทำการวาง widget ทั้งหมดนะครับ ซึ่ง widget เนี่ยมันก็จะเป็นรายละเอียดของการ์ดทั้งหมดนะครับ ก็คือจะเป็นตั้งแต่ก็คือจะเป็นข้อมูลตรงส่วนของอันนี้แต่ละอันนะครับ ก็จะมีการ์ดนะครับ ภายในการ์ดเนี่ยก็จะมี ตัวของ เอ่ออันนี้ elevation มันจะเป็นเงานะครับ ใส่สามอ่ะมีคอลัมน์นะครับ ก็คือจะเป็นบนลงล่างอ่ะกด R ก่อน อ่ะพอกด R ปุ๊บก็ได้ข้อมูลตามนี้นะครับ ก็จะมี extend ข้างบนนะครับ เพื่อต้องการจะดึงรูปภาพออกมาให้มันยาวที่สุดนะครับ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ใส่ image เข้าไปนะครับ เป็น box cover เป็น fit cover นะครับ อันนี้รูปภาพ ลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแถบตรงส่วนนี้ละ นะครับ ก็จะมีใส่คอลัมน์เข้าไปนะครับ อันแรกก็จะเป็นชื่อ อ่า อันที่สองก็จะเป็นราคานะครับ อันที่สามก็จะเป็นปุ่มนะครับ ก็จะเขียนคำว่าเพิ่มลงตะกร้า เมื่อเรากดปุ่มปุ๊บ มันก็จะโชว์เป็น snack snack bar snack bar ขึ้นมานะครับ กดแบบนี้ อ่า อ่าประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปในการสอนทำ ยู ไอ แบบง่ายๆนะครับสำหรับ Flutter ในการทำ Grid View นะครับทำให้มันเป็นหน้าเพิ่มสินค้านะครับ เหมือนกับอารมณ์เป็นพวกแอป e-commerce นะครับ แล้วก็รายละเอียดตรงนี้เราก็ปรับแต่งได้นะครับ ใส่สไตล์เข้าไป text style แล้วก็ color นะครับ color white ก็ได้อ่ากดกด R ดูอ่าอันนี้ก็จะเป็นสีสีเออสีขาว ถ้าเกิดต้องการจะให้มันหนาก็ font weight ไปนะครับ font weight bold นะครับ กด R โอเค ก็ได้ข้อมูลตามนี้นะครับผม โอเค โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป demo สำหรับการทำ Grid View แบบง่ายๆนะครับ เป็นตัวอย่างการทำ ยู ไอ แบบธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สามารถตกแต่งได้เยอะ แล้วก็ออกแบบได้หลากหลายนะครับ เหมาะสำหรับแอปหลายๆอย่างนะครับ โดยเฉพาะแอปพวก e-commerce เนี่ย มันก็จะสามารถใช้ตัวอย่างระบบแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีคำถามสงสัยก็สามารถพิมพ์รายละเอียดสอบถามได้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ